ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับอยู่ผม poomgamertv ครับวันนี้เราอยู่เกม GUNS UP Mobile อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมา เปิดกล่องทองนะครับที่ผมเก็บไว้มายาวนานแล้วผมก็ได้กล่องม่วงมาอีกหนึ่งกล่องนะนี่เดี๋ยวผมทำคลิปเปิดแล้วกันนะครับคลิปหน้านะคลิปนี้ขอเปิดกล่องทองก่อนละกันนะครับทุกคน ก็โอเคมาเปิดไปพร้อมๆกันเลยครับว่ากล่องทองเราจะได้อะไรมา ไม่ไปโอเคมาครับ กล่องทองบัตรอันนี้หนึ่งใบ50ใบเลยครับโอ้โหแล้วก็ อะไรนะลืมชื่อมันแพทย์นะหน่วยแพทย์ ทหารแพทย์ ได้มาทั้ง10อันนะ ทำการอัปเกรดแล้วนะแต่ผมจะทำการเปิดนี้ไว้นะครับแต่ผมจะทำคลิปเปิดกล่องม่วงด้วยแล้วกันนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการ ผมขอไปดูก่อนว่าพลทหารของผม เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับนี่ รวมทั้งหมด12อันนะ รักษาความรวดเร็วโอเคผมจะอัพไปที่หน่วยการรักษารวดเร็วนะครับ อันนี้ใช้10ต่อไปเป็น เพิ่มระยะออร่านะครับโอเค นี่เรามี skill ใหม่ ขึ้นมานะครับ อะไรผู้ซ่อมแซมครับรักษาหน่วย นี่ครับ skill ใหม่นะครับผู้ซ่อมแซมนะครับรักษาหน่วย รบฝ่ายพันธมิตร ภายในระยะ ความสามารถ 10% ของ HP สูงสุด เมื่อแพทย์ตายอ๋อ ก็ประมาณว่าเมื่อ ทหารแพทย์ตายจะทำการฮิวให้นะครับ 10% ของเลือดนะครับ ประมาณนี้นะ พลังแฝงอันที่4โอเคเดี๋ยวเราต้องไปลองหน่อยละ อันนี้น่าตีได้ครับตีได้ เอารถไปด้วยดีกว่า ไม่ค่อยได้ใช้ครับเอาไปใช้หน่อย จะได้เก็บเกี่ยวถังน้ำมัน ไม่ใช่ถังน้ำมันดิเก็บเกี่ยวน้ำมันได้นะครับ โอเค ไป กดไม่ลง นี่ ตรงนี้เดี๋ยวขอบุ้มหน่อยแล้วกันนะ พี่ตัน ต้องเอาระเบิดไฟลงก่อนนะครับอย่างอันดับแรก ลงปุ๊บแล้วก็ กะกะเล็งๆนะครับ โอเคครับโดน2อันครับตามที่คาดไว้ ถังน้ำมันระเบิดไปแล้วหนึ่ง โอเค เอื้อ เนี่ยล่ะโดนเปิด แป๊บหนึ่งครับให้มันเข้าใกล้ระยะการยิงก่อน ผมจะได้ปล่อยระเบิดควันลงครับ ปล่อยระเบิดควันลงอีกอันครับ เพื่อช่วยไม่ให้ เราโดนตายไวนะ อันนี้เราก็โยนลงไปก่อนครับ นี่ ขอระเบิดไฟลงทางนี้นะครับ โอ้โหติดกำแพง สวยงาม ขอเอาอันนี้ลงไปอีก หน่วยรบ ตีไปที่ทางนั้นครับจะได้ไม่โดนมาก โอ้โหแข็งจัด แป๊บ นึง โอ้โหเดี๋ยว sniper ของเราแบบหน่อมแนมเลยอะ sniper เรายิงไม่โดนโอ้แย่อยู่นะ คือ snipe เราไปแล้ว อย่าให้หน่วย snipe ตายมากนะครับว่ามันจะเสี่ยงกับการที่เรา จะแพ้ได้อยู่นะ โอ้โหดูดิ โอ้โหดูทำไปได้ครับ ไม่น่าไหวครับเดี๋ยวแบบสักครู่ครับ สักครู่ โอ้โหระเบิดไปแล้วครับรถเรา เราต้องยิงตัวเครื่องระเบิดตัวข้างบนก่อนนะครับแต่ว่าไม่ยิงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม โดนอีกแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ มันไม่ถึงระยะมันอะ ผมเลยไม่ได้ อะโดนปะ โดนเถอะโอเค โดนอยู่ครับระยะในการยิง หน่วยสไนครับ เหนียวจริง เรียบร้อย อย่างน้อยๆได้1ดาวเข้าครับ โอ้โห แข็งจัด โอ้โหพลสไนเข้ามาอีกแล้ว โอเคผมยอมเลยแล้วกัน อย่างน้อยๆเราก็ได้1ดาวนะ เราจะได้ไม่เสียมากนะครับเราจะได้เสียน้อย อ๋อมันมีย้อนดูอย่างนี้ด้วย โอ้โหตึงจัดนะครับช็อตเมื่อกี้ ตีได้ดาวหนึ่ง ต้องแบบหน่วย sniper ของเราแบบต้อง ผมต้องเน้นในการ item อะ <laughs> น่าจะได้อยู่อะมา อันนี้น่าจะได้อยู่เหมือนกันนะครับ โอเค มาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่า ต้องผ่านแหละ โอ้โห ดูเขาไปตั้งอยู่ข้างในอะ ตีไงล่ะทีนี้ เล่นไป2อันแล้วกัน โอเค ต้องเน้นไปที่พล sniper ด้วยนะครับ ไม่ถึงอะ ผมไม่ถึง ได้ปะ โอ้โหโดนนะ ปุ้มเข้าให้ โอ้โหโดนระเบิดอย่างนี้ เดี๋ยวขอดูของก่อนขอรอของก่อนแป๊บนึง ขอเคลียร์ ตัวนี้ก่อน จะได้ปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ลงได้นะครับ เดี๋ยวรักษาลงไป ยังระเบิด ปีง แรงมาก เขาไปยิงมัน สวยงามครับ ตุ่ม เอื้อ มี3นายกำลังออกมาจากถ้ำ มาดี รอบนี้หน่วยพยาบาลเราเยอะโอ้โหเยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มาดี หน่วยจู่โจมเราเยอะ รอบนี้ได้3ดาวครับ3ดาวชิวๆโอ้โหรอบที่แล้วถึงจัด ตึงไปหน่อยครับรอบที่แล้ว โอเค ได้กล่องไม้มา1กล่อง ขอรับของหน่อยแล้วกันครับ ทองนี่ค่อนข้างหาง่ายอยู่นะครับ ถ้าเกิดยังไม่อัพบ้านขึ้น ขอรับของด้วย ได้เพชรมาอีก10เพชร เย้ ดูก่อนว่ามีของอะไรผมสามารถทำได้ว่าไอ้มีฟรีด้วย เท่าไหร่อ่ะมันเขียนว่าฟรี เฮ้ย เฮ้ย ค่าตอบแทนการตรวจสอบ อ๋อ มันให้ฟรีครับทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาเอาด้วยแล้วกันนะ โอ้โห ว่าจะมาเปิดกล่องเฉยๆผมเพิ่งเห็นนะ โอเค เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บให้ถึง690นะครับ ผมจะเปิดคลังอันนี้ อันนี้คืออะไร25 วัน ลังไม้ผู้บังคับบัญชาเหรอ ลังไม้ ทั่วไป ลังไม้ผู้บังคับบัญชา นี่น่าสนใจอ่ะ ขออ่านหน่อยครับ ไอเทมพร้อมโอกาสที่จะได้รับหน่วยรบตำนาน ก็ซื้อเป็น อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูคลิปหน้านะ คลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าอยากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปสุ่มครับ บ๊ายบาย